9. อิทธาธิเทศนาสูตรว่าด้วยการแสดงอิทธิฤทธิ์เป็นต้น ว่าด้วยการแสดงอิทธิเป็นต้น 831 ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงอิทธิ อิทธิบาท อิทธิบาทภาวนา และปฏิปทาที่ให้ถึงอิทธิบาทภาวนาแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง อิทธิเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ นี้เรียกว่าอิทธิ อิทธิบาทเป็นอย่างไร คือมรรคใด ปฏิปทาใดเป็นไปเพื่อได้ฤทธิ์ เพื่อได้เฉพาะซึ่งฤทธิ์ นี้เรียกว่าอิทธิบาท อิทธิบาทภาวนาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทสมาธิปทานสังขาร 2. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิริยะสมาธิปทานสังขาร 3. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิปทานสังขาร 4. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิมังสาสมาธิปทานสังขาร นี้เรียกว่าอิทธิบาทภาวนา ปฏิปทาที่ให้ถึงอิทธิบาทภาวนาเป็นอย่างไร คืออริยมรรคมีองค์8ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาสังกัปปะ 3. สัมมาวาจา 4. สัมมากัมมันตะ 5. สัมมาอาชีวะ 6. สัมมาวายามะ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิ นี้เรียกว่าปฏิปทาที่ให้ถึงอิทธิบาทภาวนา อิทธาทิเทศนาสูตรที่ 9 จบ